ฉันไม่รู้ว่าแล้วเธอนี้
พม่าก็มา
ร้านหม่องพยาคอแยนะฮะ
มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าสัญญาเดี๋ยวขอได้
เหมือนไปเติมน้ำมันที่ปั๊มสักอย่าง
ราละนาจะไปอีกไกลคือว่านา ที่ตลาลาเธอไม่รู้แม่ขอแม่จะอะไร
สำเนียงได้
ฉันพูดได้เพียงอยากคืนนี้ฝากอยู่
รักเธอ
ให้หมดหัวใจ น้องแม่สามชา นี่คือสิ่งสำคัญ ที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้เท่านี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตาตึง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 ใจเรือไปถึงวันลาจาก คุณนิดอย่าลดไมค์ฉันเนี่ยคุณนิดกรุณาไมค์นักร้องขึ้นหน่อยค่ะ ฉวยโอกาสช่วงชุลมุนลดไมค์ เรา อาจจะแยกกันอยู่ ไม่ได้นอนด้วยกันทุกคืนทุกวันเรื่องกูไทย
มันทำไมเร็วจัง
อย่างน้อยมีเธอที่เข้าใน
ไม่เข้าใจ
แม้ใจไม่ได้เข้าใจความรักนี้ แต่คงมีเพียง พี่ครับฟังให้จบแล้วครับพี่เยอะเลยนะ ผมปวดเยอะหรอผมเลย มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำคำไหนมาช่วย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจเพียงเราเข้าใจ เนื้อความเบื้องใดในโลกนี้ Be for the fortune. Yeah, Some people live for the glory. Some people live for the How do you know you can think before you won't take time? And you let you know it's not glory thing, and you make up my heart. Some people want you, some just for nothing at all. You mean nothing if I give you nothing. Some people traveling, some just for everything. Everything means nothing if I ain't got you. If I ain't got you นะคะมาก๊อปปี้เพลง ก็ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนนะคะ ในขณะที่เราไม่รู้คบกันแบบไหนเนี่ยแต่งหลังเพลง If I Ain't Got You 3 ปีค่ะ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดใจ เพียงเราเข้าใจ เพียงคำอื่นใดในโลกนี้ อันนี้คือของขวัญปีใหม่จากพี่ให้คุณลองมาเอามา พวกเราตบมือให้น้องนะครับ ให้ซีดีด้วย ถือซีดีก่อนพวกเราตบมือให้น้องด้วยนะครับ หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อนิ้งค่ะ
น้องนิ้ง น้องนิ้งเป็นผู้นำแฟชั่นนะคะ แต่งตัวแบบนี้มันเป็นแฟชั่นปี 2019 คือแม่งนำไป2
อ๋อ
ปีนะคะ
ล้ำล้ำล้ำ
เวลาแต่งตัวเคยปรึกษาใครไหมคะ ทุกวันนี้มีแฟนหรือยัง
มีแล้วค่ะ
มีแล้วนะคะ ดีใจแทนผู้ชายคนนั้นด้วยจริงๆ
อ๋อครับ
พวกเราตบมือดังให้น้องนิ้งครับ เย้ เอาไปเขียน เอาไปฝึกหัดนะคะ มีใครจะขอเพลงอะไร